กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ผม Ren Prieu และวันนี้ มาอยู่กับ map Rock Fruit นั่นเอง วันนี้นะครับผมจะมาสอนฟาร์มเงิน map Blox Fruits ฟาร์มง่ายๆ ไม่ยากท่านผู้ชม จะมีวิธีฟาร์มอยู่ 3-4 วิธีนะครับท่านผู้ชม วิธีที่ 1 AFK ครับ ก็คือให้มาเกาะอาณาจักรเกาะหมู่บ้านนะท่านผู้ชม จะอยู่ตรงนู้น ตรงนี้เลยเนี่ย ข้างหลังเกาะแรกเลย แดดมาเลย นี่ครับ ให้มาตรงนี้นะ โอเค ไม่ใช่ตัวนี้นะ อันนี้ตัวทำอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นเอ็นมะนะ นี่ครับท่านผู้ชม ให้มาจดกดตรงนี้นะ ได้ครั้งละ500นะ เปิด auto click ได้เลย จุดต่อไป วิธีฟาร์มต่อไปก็คือตีมอนนะท่านผู้ชม ตีมอนตีบอสเนี่ยแหละท่านผู้ชม ก็อย่างเช่นพวกเนี้ย ดูดรวบ แค่นี้ท่านผู้ชม ได้เงินแล้ว ถ้าจะให้ผมแนะนำนะ แนะนำฟาร์มตรง Dark Orb เกาะทำหมัดซุปอะท่านผู้ชมตรงนู้นอะ แล้วก็ ตรงมาตินีก็ตรงนู้น ถามว่าทำไมต้องฟาร์มนั้น เอาจริงผมแนะนำเป็น Dark Orb มากกว่านะ คือฟาร์มเสร็จใช่ป่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะไปเข้าสู่วิธีที่3ก็คือ ขาย orb นั่นเอง พอตีปุ๊บมันจะได้ orb black และ orb black ขายได้50ล้าน เอามาขายนี่ถือ orb แล้วเดินเข้าไปจะได้เงิน50ล้าน วิธีที่4 AFK หา orb นะ ให้มาเกาะเช็คนะท่านผู้ชม เกาะเช็คจะอยู่ใกล้ๆเกาะสุ่มผล แล้วก็เกาะฟ้าแดงนะท่านผู้ชม ใกล้เกาะโมจิด้วย ให้มาตรงนี้ท่านผู้ชม ขึ้นมาตรงนี้เลย แล้วก็กดท่านผู้ชม จะมีโอกาส 3% ที่จะได้ orb ทั้งหมดใน map นะ ก็คือจะได้1 orb แต่เป็นสุ่มว่าจะได้ orb อะไรนะ กดอย่างเงี้ย กดไปเรื่อยๆ จะมีโอกาส 3% นะ แล้วก็ไปขาย มี4วิธีคือ AFK AFK กดเงิน ตีมอน ขาย orb AFK orb สำหรับใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติม สอบถามได้นะครับ คอมเมนต์สอบถามมาเลย ส่วน intro ถ้าถามว่ามีแล้วทำไมไม่ใส่ พอดีว่า intro มีปัญหาคุณผู้ชม ไม่ใช่หรอกเพราะว่าคลิปมันใส่ intro ไม่ได้คุณผู้ชม คือ intro มันหายแล้วก็ ยังไงอะ พอผม ใส่ intro ว่าคลิปมันยาวไปแล้วก็ มันค่อนข้างใช้เวลาด้วย ผมก็เลยคิดว่าไม่ใส่ intro แล้วกันนะง่ายกว่า พอผมใส่ intro แล้วมันชอบเป็นสีดำอะไม่รู้เป็นไร คือมันขึ้นเป็นจอดำเลยดูคลิปไม่ได้ ก็ ทำ intro มาแต่ไม่ได้ใช้เพื่อ โอเคเลิกบ่นเลิกบ่น ขอบคุณที่รับชมนะครับ